สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา นครปฐมนะจ๊ะ พามาเที่ยว นะครับคนอื่นผมว่าเพื่อนๆก็คงมาเที่ยวกัน หลายวันนะจุด4วัน คงมาเที่ยวกันไกลๆนะ มีผมเนี่ย <laughs> มาเที่ยวสักใกล้เลยนะครับก็พาเพื่อนมาเที่ยวนครปฐมนะครับ ก็พามาหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่แบบ ถ่ายได้ กระจุกกระจิกนะ รอบนี้ก็ถือโอกาสมาถ่าย ยาวนิดนึง นะครับ ถือโอกาสมาถ่ายยาวนิดนึงนะ ตอนนี้ก็ออกมาแต่เช้าเลยครับรถเยอะเยอะนะครับ เมื่อวานเห็น ตัวอย่างแล้วเมื่อวานเห็นตัวอย่าง 10-11 โมงเที่ยงเนี่ยโอ้โห ยาวเลยครับ ยาวๆเลย ร้านแรกที่เรามาแวะกินนะครับก็เป็น ข้าวขาหมูเฮียวัดนะครับก็ ส่วนใหญ่จะมากินข้าวขาหมูบางว่าใช่ไหม นะครับบางว่าเขาก็จะ ใสกว่าหน่อยนึงนะครับเฮียวัดนี่เขาจะ น้ำจะสีเข้มกว่าหน่อย นะครับแล้วแต่คนชอบนะ ก็อร่อยดี25 บาท30 บาทอ่ะสุดยอดอ่ะข้าวขาหมูที่นี่ถูกมากนะอันนี้ก็เป็นที่แรกที่มา เมื่อกี้ที่แรกสินะครับ นี่ก็ องค์พระมาแล้วนะครับ ได้มารีวิวกันเต็มๆสักทีนะครับ องค์พระนะครับ สวยไหมสวยมากนะครับสวยมาก เนี่ย ผมเพิ่งมาวันเนี้ยวันที่ลงคลิปเนี่ยผมมาวันนี้เลยนะครับสภาพปัจจุบันปกติเลยสภาพปกติปัจจุบันเลยนะ สวยมากครับยังไม่มีการ บูรณะต่างๆนะครับ เราเข้ามาเที่ยวได้ตาได้เต็มที่เลยนะครับสวยมาก คนก็เยอะครับคนก็เยอะ นะครับก็อย่าลืมใส่ หน้ากากใส่หมวกกันมาด้วยนะแดดร้อนใส่หน้ากากกันด้วยนะจ๊ะ นะครับใส่หน้ากากกันด้วยเนี่ยคนเยอะมากเลยเห็นไหม สวยนะครับ คนเยอะเยอะนะครับเห็นไหม โอ้โหดูดิ คนเยอะมากเลยครับ ข้างใน คนสวยๆถ่ายเซลฟี่กันเพียบเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ใกล้กรุงเทพนะมา ไม่ไกลอากาศดีด้วยนะครับอากาศดี นะครับ คนก็เยอะใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคน นะจ๊ะ เราก็มาไหว้พระด้วยนะครับมาเที่ยวนิดนึง มาเที่ยวกันนิดนึง นะครับวันนี้เข้ามาด้านในนะครับ เข้ามาด้านใน นะครับด้านในแล้วก็ถ่ายจากกำแพงนะครับ อันนี้เป็นต้นจันทร์ของ ในหลวงรัชกาลที่10นะครับมาปลูกไว้นานมากแล้ว นะครับ2540นะครับ เรามาชมวิวด้านในกันนิดนึงนะจ๊ะ นะครับก็ คน ด้านในก็ จะเป็นส่วนที่เป็น นะครับ ใกล้ องค์พระเข้ามาด้านในนะครับเดินเข้ามาด้านในนี่จะเป็นติดเลยนี่คือติดองค์พระเลยเห็นไหม <laughs> ติดองค์พระเลยนะครับ โอ้โหดูดิมี เนี่ยติดด้านในเลยเข้ามาได้นะไม่เป็นไรไม่มีการ บูรณะนะครับอันนี้แมวแมว แมว แมวแมวนะครับแมว is a แมว นะไม่สนใจเราเลย <laughs> ทักทายไม่สนใจเราเลย นะครับนี่ที่จอดรถด้านนอกนะครับโอ้โหมีงานรถเยอะมากเลยนะใครจะมาก็มาเช้านิดนึงนะถ้ามา 10-11 โมงนี่ รถจะเยอะหน่อยนี่มาถึง พระราชวังสนามจันทร์แล้วนะครับอันนี้เป็นพระตำหนัก อันแรกที่อยู่ติดประตูทาง เข้านะครับ ร่มรื่นมากนะครับ สวยมากข้างในสวยมากนะครับ นี่ครับสวยมากเลยเห็นไหม นะครับ สวยมากอากาศดีนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้ามาชมต้องใส่ กางเกงหรือกระโปรงที่เลยเข่าลงไปนะครับ ใส่กางเกงขาสั้นมาไม่ได้นะจ๊ะ ใส่ขายาวหรือกระโปรงยาวๆมาเข้ามานะครับ3 ส่วน 4 ส่วนได้หมดนะครับ เนี่ยสวยมากเลยเห็นไหม นะครับ สวยมากเลยนี่นี่ฮะนี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ สวยมากข้างในร่มรื่นนะครับ นี่เข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็ตอนเด็กๆก็เคยมาอยู่ที่นี่ ประมาณ 3-4 ปีเหมือนกันนะ ตอนเด็กๆ นะสวยมากร่มรื่นมากเลยนะครับ จะมีอยู่หลายพระตำหนักนะครับก็ลองมาเดินเล่นดูกันนะผมก็ ลงมาแวะมาถ่ายแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเองนะครับ ไม่ได้ รีวิวละเอียดมากนักนะครับแต่สวยมากเลยช่วงนี้คนก็มาไม่เยอะนะ หรือว่าผมมาเช้าไม่รู้นะ <laughs> แต่มากลางวันคงไม่ไหวนะ <laughs> นะครับข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรกินนะครับกินมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเข้ามาเดินชมบรรยากาศ พระราชวังสวยๆนะครับ สวยมากร่มรื่นมากนะครับ ก็ใช้เวลาในการ เข้าชม ชั่วโมงประมาณเกือบน่าจะเกือบชั่วโมงนะ เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะเพราะกว้างมากเลยครับเดินไกล สุดลูกหูลูกตาเลยนะ แต่ว่าไม่เหนื่อยนะอากาศดีครับที่นี่อากาศดีมากนะครับ ไก่นี่เดิน ตามหลายรอบแล้ว <laughs> นะครับ ไก่ โอ้ย นะ แบบร่มรื่นมากนะครับในนี้ สวยมากนะครับยังไงเพื่อนๆแวะมา เข้าชมกันได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จจากพระราชวังเข้าชมพระราชวังเสร็จก็มาซื้อของฝากกับกรุงเทพกันนะเดี๋ยวนี้ของฝากก็มาซื้อตามปั๊มนะดูดิโอ้โหตามปั๊มนี่ ก็ต้องยอมรับแล้วว่าปตท.เขาดีนะเขา เอาร้านของฝากอะไรมาอยู่ในของเขาในปั๊มเขาเยอะแยะเลยนะครับก็ดี นะครับ ไม่ต้องจอดริมถนนแล้วอันตรายจอดในปั๊มเลยนะเนี่ยเห็นไหมกรงกรวยเพียบเลยนะครับ ก็เป็นทริปสั้นๆที่ดีทีเดียวนะเห็นไหม นี่มะม่วงเพียบเลย นะครับ กล้วยนี่ก็อร่อยเจ้าเนี้ยกล้วยไฮโซป่ะ ไอโซหรือไฮโซไม่รู้นะครับอร่อยดีนะ40 บาทแต่แบบมันก็อร่อยดีนะครับ ไหนๆแวะแล้วก็แวะให้จบเลยนะนี่ <laughs> ส้มโอนะครับส้มโอ มะพร้าวส้มโอโอ้ยนะ เมืองไทยสมบูรณ์